ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สอง สรุปผลการปฏิบัติที่สำคัญของสถานการณ์ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสถานการณ์การสู้รบ ปรากฏความเคลื่อนไหวของกำลังประเทศกัมพูชา รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ตรวจพบการเพิ่มเติมกำลังและเสริมความมั่นคงของกำลังประเทศกัมพูชาในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนไทย กัมพูชา สอง ตรวจพบการใช้อากาศยานไร้คนขับ โดรนไม่ทราบฝ่าย ไม่ทราบชนิด บินตรวจการที่ตั้งการวางกำลังของฝ่ายเราในหลายพื้นที่ได้แก่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ภูมะเขือ สัตโสม ปราสาทโดนตรวน ภูผีอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ และช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ สาม การดำเนินการต่อผู้ถูกควบคุมตัว ซึ่งเป็นทหารกัมพูชาที่ยอมจำนนในพื้นที่ช่องซำแตอก นันทรักษ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวน ยี่สิบ นายส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย ในความผิดฐาน เข้าเมือง โดยไม่ได้รับอนุญาตหรือมาอยู่ในราชอาณาจักรไทย โดยผิดกฎหมาย ต่อพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจสำหรับผู้บาดเจ็บจำนวนสองนายได้ส่งตัวเข้ารับการรักษาพยาบาล ที่โรงพยาบาล ค่ายวีรวัฒน์โยธิน อเมืองจังหวัดสุรินทร์ สำหรับกรณีการวางกำลังควบคุมพื้นที่โดยรอบปราสาทตาควายปัจจุบัน สามารถดำเนินการได้อย่างเท่าเทียมสำหรับพื้นที่บริเวณลานด้านหน้าปราสาทตาควาย ซึ่งเดิมทั้งสองฝ่ายใช้เป็นที่พักและเป็นพื้นที่ซึ่งประชาชนทั้งสองประเทศเคยใช้เพื่อการท่องเที่ยว โดยปัจจุบันเชื่อว่ามีการนำทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เคยทำร้ายทหารไทย ในพื้นที่ช่องบกและช่องอานม้ามาวางเอาไว้การกระทำดังกล่าว ถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวานอกจากนั้นการที่ฝ่ายกัมพูชานำกำลังเข้าไปวางในโบราณสถานปราสาทตาควายถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศ ด้วยเช่นกันการอพยพประชาชน ดำเนินการสนับสนุนส่วนราชการจังหวัดในการอพยพประชาชน จากพื้นที่เสี่ยงภัย ไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือนพื้นที่ตอนในทั้งสี่จังหวัดอย่างต่อเนื่อง รายละเอียดดังนี้จังหวัดบุรีรัมย์อพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน หนึ่งจุดหนึ่งห้าหนึ่งสามเอ็ด คน จังหวัดสุรินทร์อพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดห้าสี่เจ็ด คน จังหวัดศรีสะเกษอพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน สองร้อยสามสิบสามจุดสี่แปดหกยี่สิบเอ็ด คน จังหวัดอุบลราชธานีอพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือน เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสามสามห้า คน ปัจจุบันประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือนแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสี่ คน ผลกระทบต่อประชาชน ไม่มีพื้นที่ของประชาชนที่ได้รับเสียหายเพิ่มเติม ไม่มีประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเพิ่มเติมจิตอาสา พระราชทานดูแลและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ สี่ จังหวัดอำนวยความสะดวกประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราว และช่วยขนย้ายสิ่งของรวมทั้งช่วยในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ให้ประชาชนได้รับทราบในพื้นที่ สี่ จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดบุรีรัมย์จัดจิตอาสาช่วยเหลือประชาชน จิตอาสา เก้าร้อยสี่สิบเก้า นาย จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาภาคประชาชน สามร้อย นายรดจิตอาสา ยี่สิบสอง คน จังหวัดสุรินทร์จัดจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนจิตอาสา เก้าร้อยสี่สิบ นาย จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาภาคประชาชน ห้าร้อย นายรดจิตอาสา ยี่สิบ คน จังหวัดศรีสะเกษจัดจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนจิตอาสา เก้าร้อยสี่สิบสอง นาย จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาภา ข้าประชาชน ห้าร้อย นายรดจิตอาสา ยี่สิบแปด คน จังหวัดอุบลราชธานีจัดจิตอาสาช่วยเหลือประชาชน จิตอาสา เก้าร้อยสี่สิบแปด นาย จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาภาคประชาชน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นายรดจิตอาสา หนึ่งร้อยหกสิบ คน รวมทั้งสิ้น จิตอาสา เก้าศูนย์สี่หนึ่งสองเก้า นาย จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาภาคประชาชน สองพันหกร้อยหกสิบ และรดจิตอาสา สองร้อยสามสิบ นายการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานในพื้นที่ สี่ จังหวัด จังหวัดบุรีรัมย์มีโรงครัวพระราชทาน หนึ่งแห่งรถประกอบอาหาร สอง คัน และมีร้านอาหารเอกชนณสนามช้างอารีนารวมข้าวกล่องสะสมวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด จำนวน แปดหมื่น กล่องจังหวัดสุรินทร์โรงครัวพระราชทาน สาม แห่งรถประกอบ อาหาร สี่ คันจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ณ โรงเรียนโสตศึกษาต่อเชื้อเพลิงอำเภอปราสาท รวมข้าวกล่องสะสมวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด สี่หมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบห้า กล่องจังหวัดศรีสะเกษ โรงครัวพระราชทาน หนึ่งแห่งรถประกอบอาหาร สาม คัน ณ วิทยาลัยเทคนิค กันทรลักษณ์ ตจันใหญ่อกันทรลักษณ์ รวมข้าวกล่องสะสมวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด จำนวน หกหมื่นสองพัน กล่อง จังหวัดอุบลราชธานีโรงครัวพระราชทาน สิบเอ็ด แห่งหนึ่ง แห่งณที่ว่าการอำเภอเดชอุดมรถประกอบอาหารจำนวน สาม คันอีก สิบ แห่งณจุดพักพิงชั่วคราว รวมข้าวกล่องสะสมวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด จำนวน เจ็ดสิบสอง หกสองศูนย์ศูนย์ กล่องรวมทั้งสิ้นข้าวกล่องในพื้นที่ สี่ จังหวัด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด จำนวน สองแสนหกหมื่นสองพันแปดสิบห้า กล่องประกาศแจ้งเตือนประชาชนสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมการดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามขั้นตอนที่กำหนดโดยเฉพาะในด้านการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยและการเยียวยาความเสียหาย แต่ต้องดำเนินการทำพื้นที่ให้ปลอดภัยจากเหตุกระสุนและวัตถุระเบิดตกค้าง ในพื้นที่พลเรือนให้แล้วเสร็จเป็นอันดับแรกทั้งนี้กองทัพภาคที่สองจะประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานภาครัฐทุกระดับอย่างใกล้ชิดเพื่อให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นไปอย่างเหมาะสมทั่วถึงและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดสำหรับการเดินทางกลับภูมิลำเนาขอให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการขอบคุณทุกท่าน